เรามาดูมหากาพย์บ้านกกอกกันคุณลุงพลโดนหมายจับเรียบร้อยแต่สาเหตุที่โดนหมายจับเนื่องมาจากอะไรบ้างเขาบอกพฤติการแห่งคดีเนี่ยเขาบอกวันที่ 11 พฤษภาคมเนี่ย63 น้องชมพู่เนี่ยหายตัวไปตั้งแต่9โมง11 นาทีถึง9โมง49 นาทีนี่คือห้วงเวลานะห้วงเวลาที่น้องหายตัวไปโดยมีน้องสดิ้งเนี่ยอยู่บ้านเป็นพี่สาวคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่อยู่ออกไปทำงานก็คือถ้าคนแปลกหน้ามาอุ้มเนี่ยเขาก็จะร้องเขาก็จะดิ้นแต่น้องสดิ้งบอกว่าไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยวันที่น้องหายตัวไปเพราะฉะนั้นน่าเชื่อได้ว่าต้องเป็นคนสนิทเป็นคนที่คุ้นเคยกับน้องที่อุ้มน้องไปเนี่ยนะเขาบอกว่าจุดที่พบศพตรงนั้นเนี่ยมีประมาณสัก10 คนแต่10 คนนี้สามารถยืนยันที่อยู่ตัวเองได้ห้วงเวลาเนี่ยเขาอยู่ตรงไหนอยู่ที่ไหนมีคนยืนยันได้แต่ลุงพลเป็นบุคคลคนเดียวที่ไม่สามารถยืนยันได้ว่าอยู่ตรงไหนชัดเจน หลังจากที่น้องชมพู่หายตัวไปลุงพลได้ขับรถกระบะไปวัดภูผาแอกเพื่อไปรับพระข้ามไปอีกจังหวัดหนึ่งเพื่อไปส่งแต่ระหว่างทางที่ขับไปเนี่ยก็ลุงพลก็ได้เล่าให้พระฟังว่าหลานตัวเองได้หายตัวไปซึ่งข้อเท็จจริงเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็ยังไม่ได้เล่าให้ลุงพลฟังเลยว่าลูกเขาหายตัวไปหลานเขาหายตัวไปลุงพลไปรู้ได้ยังไงว่าน้องชมพู่หายตัวไปแต่ในขณะเดียวกันก็อีกอะปรากฏข้อเท็จจริงว่ามีพยาน2 คนเห็นลุงพลเนี่ยวันที่ 11เนี่ยช่วง9โมงกว่าๆเนี่ยเดินลงมาจากจุดที่พบศพเนี่ยมุ่งหน้ากลับบ้านเนี่ยเห็นลุงพลเดินอยู่มีท่าทางมีพิรุธลุงพลขึ้นไปทำอะไรจ้าบนนั้นนะครับ ผลตรวจศพของน้องชมพู่เนี่ยสอดคล้องกับนักโภชนาการเขาบอกว่าจริงๆอะน้องชมพู่เนี่ยถูกปล่อยขึ้นไปบนเขาอย่างนั้นนะอยู่เด็กอยู่คนเดียวอากาศอย่างเงี้ยร้อนๆอย่างเงี้ยขาดน้ำอย่างเงี้ย ทำให้เสียชีวิตได้ไม่จำเป็นต้องทำร้ายร่างกายเลยหลักฐานเด็ดเลยคุณคือเส้นผมของน้องชมพู่ที่ถูกตัดเนี่ยตำรวจก็ไปพบเจอในรถของลุงพลแล้วเส้นผมของลุงพลเนี่ยก็ไปตกที่จุดพบศพน้องทั้งที่ลุงพลเขาบอกว่าผมไม่เคยขึ้นไปเลยภูเหล็กไฟแล้วผมคุณลุงไปตกอยู่ตรงนั้นได้ยังไงคือมันไปสอดคล้องกันคุณกับการไปตรวจรังสีแสงเอ็กซเรย์ซินโครตรอนมหาชนนะเขาก็ชี้ชัดมาเลยว่าอันนี้มันเป็นอย่างนี้มันมีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์อยู่แล้วบวกกับวันที่ลุงพลเนี่ยไปเข้าเครื่องจับเท็จเนี่ยตอบคำถามมีพิรุธอย่างมากแล้วเครื่องจับเท็จมันก็ไม่ได้โกหกอยู่แล้วเขาบอกพยานหลักฐานทั้งหมดเนี่ยบ่งชี้ได้ว่าลุงพลเนี่ยแหละคือคนที่อุ้มน้องชมพู่ไปอุ้มน้องชมพู่ไปทิ้งในจุดแรกเสร็จแล้วตัวเองก็กลับลงมาทำธุระและหาบุคคลอ้างอิงเพื่อให้ตัวเองพ้นผิดเสร็จปุ๊บอุ้มน้องขึ้นไปภูเหล็กไฟอีกรอบหนึ่งโดยที่ทำให้น้องขาดน้ำขาดอาหารจึงทำให้น้องถึงแก่ความตาย และก็ได้จัดฉากให้เป็นอำพรางฆาตกรรมโดยการว่าน้องถูกข่มขืนล่วงละเมิดทางเพศโดยการถอดเสื้อผ้าถอดรองเท้าออกตัดผมน้องออกและก็ทำให้คล้ายๆดูออกเหมือนว่าเป็นไสยศาสตร์มนต์ดำด้วยหวังเบี่ยงเบนให้ไปถึงคู่กรณีของคุณพ่อน้องชมพู่ให้รับผิดแทนจึงเป็นที่มาให้พนักงานสอบสวนเนี่ยรวบรวมพยานหลักฐานขอหมายจับลุงพลจบครับขอบคุณครับ